ชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เพชรบูรณ์ ชายป่วยจิตเวชขับรถปีนข้ามเกาะกลางชนรถชาวบ้าน ล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอรถฟอร์จูเนอร์ทะเบียนกง 8855 เพชรบูรณ์ขณะกำลังขับรถปีนเกาะกลางถนนที่บริเวณถนนหมายเลข 21 สระบุรีหล่มสัก หมู่ที่ 7 บ้านถนนโค้งตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งก่อนจะขับปีนข้ามเกาะกลางถนนได้ขับรถไปชนกับรถจักรยานยนต์จนทำให้คนขับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บพร้อมระบุข้อความว่าก่อนถึงแยกราหูขับรถระวังกันด้วยนะครับรถคันที่อยู่ในคลิปคือรถแฟนผมกับน้องไม่ได้ขับปาดหน้าไม่ได้ขับรถปาดหน้ากันหรือทำอะไรผิดใจกันมาก่อนรถคันที่ถอยมาชนคือเขาขับชนมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก่อนที่จะมาถึงคลิปนี้ครับซึ่งแชร์ลงในกลุ่มรวมข่าวแชร์เพชรบูรณ์หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากเช่นป่วยจิตเวชแต่ให้ขับรถได้ยังไงเกิดชนคนตายทำยังไงครับพอเป็นเรื่องขึ้นมาก็มาบอกเป็นผู้ป่วยทางจิตก็คงป่วยกันหมดบ้านนั่นแหละถึงปล่อยมันออกมาถ้าป่วยจิตแล้วออกมาขับรถได้ไงญาติปล่อยออกมาได้ไงตั้งใจถอยชนแบบนี้แจ้งความได้เลยครับต่อมาทราบชื่อชายขับฟอร์จูเนอร์นายวันชัยการิธาเป็นผู้ป่วยจิตเวชสาเหตุที่ก่อเหตุดังกล่าวคือขาดยาจึงทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งขับรถอาละวาดดังกล่าวจึงได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหมู่ที่ 7 บ้านถนนโค้งพบเพื่อนบ้านซึ่งเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างบ้านนายวันชัยเปิดเผยว่าตนเห็นนายวันชัยขับรถปีนข้ามเกาะกลางถนนไปมา 3-4 รอบขณะนั้นทั้งลุ้นทั้งตกใจรีบปิดประตูรั้วหน้าบ้านจากนั้นทางผู้ใหญ่บ้านก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รีบมาสกัดจับแต่นายวันชัยก็ขับรถหนีไปทางอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ผ่านมานายวันชัยก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้เคยขับรถชนชาวบ้านมาส่วนภรรยานายวันชัยหลังจากนายวันชัยเกิดอาการคลุ้มคลั่งรู้สึกกลัวจึงได้หนีไปหาลูกที่ตำบลผู้เตยแต่โชคร้ายติดโควิดจึงต้องอยู่รักษาตัวทำให้นายวันชัยต้องอยู่บ้านคนเดียวและมาเกิดเหตุขึ้นตามคลิปต่อมาเวลาประมาณ 13:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจทางหลวง 5 กองกำกับการ 1 กองบังคับการตำรวจทางหลวงเพชรบูรณ์สามารถสกัดจับตัวนายวันชัยพร้อมรถคันก่อเหตุได้ที่ถนนหมายเลข 21 สระบุรีหล่มสักตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งทางญาติก็ไม่สะดวกให้ข้อมูลใดๆ
โดดข้ามเกาะกลาง ข้ามไปข้ามมาแล้วก็ลุ้นตกใจแล้วก็กลัวเนาะ ผู้ใหญ่เขาก็แจ้งตำรวจมา ตำรวจเขาก็ตามตามก็ยังจับไม่ได้เลยค่ะ
ข้ามเกาะมาทางนี้
โอ้วิ่งข้ามเกาะ3 รอบ4 รอบเลยค่ะ วิ่งไปก็วิ่งมารถก็ไม่คว่ำเลยนะ เก่งมากเลย
แล้วเรากลัวไหม
กลัวดิเช้าหนูกับผู้ใหญ่ หนูปิดประตูรั้วแล้วก็วันแล้วก็วิ่งผ่านแล้วหนูกลัวเข้ามาทำลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วครอบครัวเขาไปไหนหมดคะ
ครอบครัวเขาก็กลัวอย่างว่าเนี่ย
อืม
กลัวแล้วเขาหนีไปหาลูก แล้วก็ไปเจอโควิดอีกหนีเสือป่าจระเข้จริงๆเลยมันก็เมียก็ได้
หนีไปหาลูกที่ เออเมียเขาก็นะ ไปอยู่กับลูก
ไปอยู่กับลูก
เลยไปติดโควิด
ก็ไปติดโควิดกัน
อ๋
แต่
ก็เลย
อ
ตอนนี้ก็คือพอเจอโควิดนี่ปล่อยเขาอยู่กี่คนเนี่ย
ดึง อันนี้เขาก็อยู่ของเขาคนเดียวนะคะ
อ๋อ
คนที่เขาเป็นประสาท
อืม
เขาอยู่คนเดียวของ
แล้วถ้าเกิดไม่เป็นเนี่ยเขาเป็นไง
เขาก็ดีนะ
อืม
ดี
ทำงานอะไรครับ
ไม่มีปัญหากับใคร
ทำอาชีพอะไร
ขายรถขายรถขายอะไรทำ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด